Micro เอ ที เอ็กซ์ เล็กๆอีกหนึ่งใบที่สวย งานสวยๆ ใส่กับ ซี พี ยู Intel Gen แปด Gen เก้า นะจ๊ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่สนับสนุน Gling-Computer เสมอมา ทั้งลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ ลูกค้าใช้ไร ลูกค้าเว็บไซต์ ลูกค้า YouTube ลูกค้า Facebook ไม่ว่าคุณจะมาจากช่องทางไหน เราคือ เราคืออะไรดี เราคือทีมเดียวกันเนี่ย ทีมเทสอุปกรณ์ ก็คือ เทสอุปกรณ์ที่ดี และนำส่ง โดยการแพ็คให้อย่างดี และมีคลิปวิดีโอที่มากมีนี่ Seven Days to Die ใครอยากเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์เชิญครับ มาผ่านคืนแดงไปด้วยกัน คืนที่ฝนตกแล้วก็ท้องฟ้าเริ่มเป็นสีแดงกับซอมบี้ที่มากมาย
คืนที่ฝนตกไหลลงที่หน้าต่าง
เออ แล้วจะมีตัวอะไรออกมาเพิ่มอีกไหมก็ไม่รู้ แต่ว่าล่าสุดมีทหารซอมบี้แปะระเบิดไว้ที่หน้าอก ตีบ้านแตกเลย ตีบ้านพังเลย แต่เราก็รอดมาได้ แบบหวุดหวิด ในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไปบวกไปอีกเจ็ดคือ ยี่สิบ เท่าไหร่วะ ยี่สิบแปด ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดซอมบี้มาราวๆประมาณสามทุ่ม และเริ่มมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ จนไปหยุดตอนตีสาม สามทุ่มนี่จะเริ่มมาปะปลายกัน เท่าที่ดูนะ ผ่านมา สามคืนแดงแล้ว ดูดิ ตอนแรกทะลุทะลุนิ้วเดียวนี่สองนิ้วแล้ว ถุงมือสีขาวอันเก่า รู้สึกจะทนกว่าอีกมั้ง แต่นี่จริงๆมันเนื้อหนานุ่มนะเนี่ย ถุงมือเนี่ย แต่ทำไมมันเป็นรูได้ง่ายจังวะ อะไรที่มันมีชื่ออย่างเงี้ยเอาออกดีกว่า มันมีชื่อข้อมูลอยู่เดี๋ยวมิจฉาชีพเอาไปใช้ฉีกออกหมดเลย เออฉีกออกอ่ะ มีเบอร์โทรเบอร์โทรมีอะไรข้อมูลเรา หรือข้อมูลใคร เอาออกดีกว่า บีเอา ไอ้นี่เหรอไอเพลงนี้ไปใส่ตอนที่ซอมบี้ตีบ้านเข้ามา
บ้า
อ๋อ <laughs> นึกว่าไปใส่ตอนที่
เราไม่พี่เขา
ตอนที่ตีบ้านเข้ามา
เขาบอกเขาเอากีตาร์ท่อนหนึ่ง จะบ้า
นึกว่า ใส่ตอนซอมบี้ตีบ้านเข้ามา
หนักเลย
ก็มันก็ได้อยู่นะ ตอนที่ไอตัวไอไอนั่นน่ะตัดต่อเอา ที่มันตีบ้านทะลุเข้ามา
อืม
<laughs> แล้วก็ความเสียใจ แล้วมันก็ตีบ้านทะลุเข้ามา
หนักเลย
ได้นะ
อย่าเล่นเลย
คิดว่าได้ไหม
ไม่
ฮะ ได้อะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพลงมันไม่เข้ามันต้องแบบซอม ซอมบี้ อีโอเอ เออเดี๋ยวเอาท่อนหนึ่งแบบไม่ถึงสิบห้าวิไปใส่ในเอฟเฟกต์ดีกว่า ถ้าเกินสิบห้าวิแต่ว่าหมายถึงว่าถ้า
เสร็จแล้วจ้า รอรับได้เลยนะ สินค้าเรียบร้อยนะครับ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะ มาเล่นเกมด้วยกันได้ คลิปนี้สวัสดีจ้ะ